สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้นะครับผมกะวันหยุดนะครับ มื้อนี้วันหยุดบ่ได้ไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดจุเนื้อกินแซ่บๆ เด้อครับผม เดี๋ยวเริ่มต้นเฮาต้องเฮ็ดแจ่วก่อนครับผม เฮ็ดแจ่วแซ่บๆ ก่อน ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วใส่ แล้วก็ขาดบ่ได้คือบักพริกผงเฮานี่แหละครับ พริกผงใส่จักหน่อยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นดี ดีหยังได้เบิดครับผม <laughs> ดีงัวเฮานี่ครับ เอาเป็นตาขมคักอยู่ดอกพี่น้อง แล้วก็ใส่หัวหอมนำจักหน่อยครับ หอมใส่ลงไป โอ้ สิบ่ได้เปลี่ยนถ้วยบ่น้อแจ่วเฮานี่ สงสัยสิได้เปลี่ยนถ้วยละ เอ้า อันนี้ก็จะเป็นถ้วยแจ่วอีกอันหนึ่ง เปลี่ยนถ้วยเด้อพี่น้อง ถ้วยแจ่วนี่คือทรงน้อยโพด เปลี่ยนถ้วยเรียบร้อย มากินนำกันจักบาทเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้มันเข้ากันบาดนี้ คนจักหน่อย สุด โอ้ย ข่อยว่าอยู่ ข่อยว่าหยัง ข่อยลืมใส่น้ำปลา ว่าอยู่มันคือบ่นัว นี่ ซิมมันก่อนเด้อ <coughs> ข้าวเหนียวครับผม ขาดบ่ได้ เดี๋ยวผมสิเริ่มโซยแล้วเด้อ เนื้อสดๆ เลยล่ะพี่น้องเอ้ย สบาย มื้อนี้บ่ได้ไปงาน พักผ่อนจักมื้อ กินแซ่บๆ สู่พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนครับ ลองชิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เด้อ มันสิเป็นจั่งใด บ่กินคำใหญ่ดอกครับ กินคำน้อยๆ ถูกใจขนาด กินหลายบ่ดีพี่น้อง แต่คันมันแซ่บก็กินโลด <laughs> จวด เพี้ยนี่เป็นเพี้ยสดๆเลยนะครับเนี่ย หอมเปรย์นะครับ หอมเปรย์ หอมเปรย์บ้านเฮานี่แหละครับ ให้มันได้อย่างนี้สิ ว่าสิเฮ็ดกินหลายมื้อแล้ว พี่น้อง FC เพิ่นขอมา เพิ่นว่าลองจุเนื้อให้กินเบิ่งแหน่เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็ย้ำเพิ่นว่าให้อยู่ ว่าโควิด โควิด โควิดก็บ่ไหวดอกพี่น้อง หิว อยาก คือเป็นตาแซ่บจั่งดอก คักคักคัก เบิ่งดูบักแตง คักพี่น้อง มา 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 กินกันเด้อ ผมสิซอย สดสด บ่หยาบพร้อม จุคาเขียงเลย ทางด้านหลังผมนี่บ่ต้องถามหรอกครับ หม่องเลี้ยงไก่ตีคือเก่าล่ะ <laughs> อันเดียวเฮาเฮ็ดแล้วมีความสุข เฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆ ข้างในมันเบิดก่อนไปซื้อสวย เขาบ่ต้องกินหลาย มันกินเนื้อได้น้อย เอา ผู้ใดที่ว่าฝากให้ผมกินเบิ่งไว้เด้อ เลิศ สมใจอยากเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง แจ่วก็แซ่บครับ เนื้อเฮ็ดเองมันแซ่บดีที่สุดละ คุยเอา คุยเอาเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด ครับ กินไปนำซอยไปนำ ซอยเนื้อเด้อพี่น้อง มันซอยแนวอื่น ติดปากกระท่วงข่อยได้เด้อ บ่ สุดกับหั่น นั่นล่ะพี่น้อง หอมเปรย์ พันเข้าไป มันจะบอกสองสาวมาเด้อเนาะ ก็สิจวด ช่วงนี้ซื้อบ่ได้ เพิ่นบ่ขาย แอลกอฮอล์ทุกชนิด ยกเว้นยาแก้เจ็บท้อง เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเด้อครับเด้อ จั่งใดก็ฝากติ ฝากชม ฝากว่าแหน่ <laughs> อิหยังล่ะ เบิดแล้วเราก็ซอย เบิดแล้วเราก็ซอย ซอยคาเขียง กินคาเขียง สุดยอด มีความสุขเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ยำบักแหลกก่อนเด้อพี่น้อง ค่อยอื่น ข้อยเคยเป็นเทื่อหนึ่ง ตอนหนึ่งอยู่แข้ว ตอนหนึ่งอยู่ในคอ <laughs> เกือบป่วยตาย อื่นจั่งใดก็บ่ลง มันคาแข้ว สิเอาคืนมา เอาคืนมาบ่ได้ แล้วฟ้าวเอามือสวกซอย แล้วมัวเป็นมะลัง ข้อยก็ว่าอยู่ บักแตงข้อยคือมันเปียก โดนกินเท่านั้นมันก็แซ่บเพื่อ เนื้อสดแฮงพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม ฝากแชร์ ฝากไลค์ให้นำแหน่เด้อครับ น้องใหม่ครับผม ในช่องตุ๊พ่อลูกหรรษาเด้อครับผม พิมพ์เข้าไปยูทูบ หรือว่าจะพิมพ์เข้ามาตุ๊มักสแต็กก็ได้ เพื่อให้เป็นกำลังใจ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม โอ้ ข้าวฟ่อง เดี๋ยวไหนกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้ามาพ้อกับผมใหม่นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้พ้อกันเท่านี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าสิมาหาแนวมากินสู่พี่น้องเบิ่งอีก แนวกินแซ่บๆ คือเก่าล่ะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ